สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตใกล้ๆกับวัดหนองคอกหมูนะคะ พิกัดวัดตาขันค่ะ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ วันนี้จะมา ถ่ายรีวิวพื้นที่ให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็น ที่ดินเปล่านะคะ เราจัดสรรที่ดินเปล่าแล้วก็จำหน่ายนะคะ พี่ที่ดินแปลงนี้นะคะ แบ่งเป็นพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา สองร้อย ตารางวานะคะ แปลงใหญ่สุด หนึ่งไร่ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ทั้งแปลงนะคะ เราก็ขายยกแปลงด้วยในราคาพิเศษเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดมาแถวแถววัดตะขันนะคะ แล้วแบบอยากเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ สามารถติดต่อนัดหมายได้ เดี๋ยวทางเราจะพาเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็พิกัดตรงนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าหิวข้าวอยากทานข้าวนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีร้านอาหารในจินไก่อบโอ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆค่ะ ขับรถแค่สองนาทีถึงเลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่แบบชื่นชอบมาระยอง แล้วอยากรับประทานอาหารพื้นพื้นเมืองอาหารท้องถิ่นของจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่ร้านในจินไก่อบโอ่งนะคะ มีทุกเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกแกง แกงหมูกะวาน แกงหมู แกงหมูลูกกล้วย อะไรประมาณนี้ แกงหมูสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นหมูชะมวง เขามีหมดเลย ที่เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็รสชาติดี แล้วก็สะอาดนะคะ ที่นี่รับรองการันตีมาได้เลย ถ้าเกิดใครแบบอยากได้รสชาติอาหารพื้นเมือง แล้วก็อยู่ในทำเลธรรมชาติ แล้วก็ได้ในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ แวะมาได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางเลียบคลองชลประทานนะคะ เพราะฉะนั้นแปลงพื้นที่ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับการทำการเกษตรด้วย น้ำดีทั้งปีแน่นอน ไม่ว่าจะแห้งแล้งแค่ไหนนะคะ
อ่าได้มาจากไหนครับ
ตรงนี้เนี่ยเรามีน้ำนะคะ เขาจะมีคลองส่งน้ำด้านข้างนะคะ
น้าให้มาครับ
ขนานกับที่ดินเราเลยนะคะ
น้าน้าคนไหนเอ่ย
ตรงเนี้ย ทางกรมชลประทานนะคะของ การเกษตรนะคะ เขาก็จะส่งน้ำเข้ามานะคะ เป็นคลองยาวไปเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งผ่านบริเวณหน้าที่ดินตรงนี้ของเราด้วยนะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะมีความฝันว่าอยู่ในเมือง
ครับ
อยากมีพื้นที่สักหนึ่งงานถึงสองร้อยตารางวา หรือมีหนึ่งไร่อย่างเงี้ยนะคะ
ครับภูมิลำเนาอยู่ไหนตอนนี้อ่าตอนตอนนี้รับอยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอาไว้ทำการเกษตร เอาไว้มาพักผ่อนยามเย็นนะคะ สามารถเอา ตู้คอนเทนเนอร์มาวางได้เลยนะคะ ระหว่างที่ลูกค้าแบบ ผ่อนอยู่กับทางเราเนี่ย สามารถเข้าทำประโยชน์ได้เลยนะคะ อัตราการผ่อนนะคะ ก็คือทำสัญญานะคะ แล้วก็วางจองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถเข้าทำประโยชน์บนพื้นที่ดินด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ ระยะเวลาการผ่อนหนึ่งปีเต็มค่ะ หลังจาก ครบหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าต้องนำเงินสดมาเทนะคะ หรือว่าลูกค้าจะขอเอกสารทางเราไปเข้ายื่นกู้ธนาคารก็ได้ ยื่นกู้ปลูกสร้างบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นยื่นกู้ซื้อที่ดินเปล่าก็สามารถทำได้นะคะ ที่นี่เป็นโฉนดนะคะ ตาครุฑสีแดงเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ น่าจับ น่าจับต้องมากๆสำหรับที่นี่นะคะ เส้นทางการเดินทางถ้าใครแบบมาอยู่ที่นี่แล้วแบบอยากจะมาอยู่ใกล้ๆลูก ลูกหลานที่แบบเรียนโรงเรียนนานาชาติ เอส ไอ เอส บี นะคะ จากตรงเนี้ยขับรถไป สิบ นาทีถึงเลยนะคะ แล้วก็จากตรงนี้ขับรถไปเซ็นทรัลเนี่ยแค่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เข้าใจกลางตัวเมืองระยองเลย เดินทางสะดวกรวดเร็วมากๆ แล้วก็สำหรับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราปรับถมให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่แบบสนใจแล้วแบบอยากที่แบบซื้อที่ปุ๊บเข้าทำประโยชน์ได้เลย ปลูกผักทำสวนปลูกบ้านได้เลย ที่นี่เหมาะเลยนะคะ พิกัดตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ เดินทางสะดวกแน่นอนนะคะ ที่นี่ The Marconi Green Park ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ